สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม วันนี้เรามารับถังเหล็กสองร้อยลิตรรุ่นหนาครับผมเพื่อจะนำไปทำเตาเผาถ่านไร้ควันนั่นเองครับก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านช่วยพาเดินดูถังหน่อยว่ามีถังรุ่นไหนบ้างเผื่อว่าอยากนำมาใช้เป็นเตาอบหรือว่า ดี ไอ วาย สินค้าต่างๆครับมีทั้งถังเหล็กถังพลาสติก มีหลายรุ่นหลายขนาดเลยครับมีแต่ของหนาๆเหนียวๆทนๆเลยครับในจุดนี้ก็จะพามารับชมถังที่มีขนาดเล็กครับก็จะมีถังเหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบลิตร รุ่นเปิดฝาได้และเป็นกิ๊บล็อกครับและก็มีถังหนึ่งร้อยลิตรรุ่นเปิดฝาไม่ได้ครับถังรุ่นขนาดหนึ่งร้อยลิตรแบบเปิดฝาไม่ได้ส่วนมากพี่น้องก็จะทำเตาอบเตาย่างครับส่วนถังเหล็กที่มีขนาดเล็กลงมาก็จะมีห้าสิบลิตรหกสิบลิตรแปดสิบลิตรแล้วก็จะมีถังพลาสติกปะปนกันมาครับผมมีหลายรุ่นหลายราคาเลยครับพี่น้องสนใจถังขนาดกี่ลิตรก็สามารถคอมเมนต์ฝากถามราคาและขนาดของถัง ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม สินค้าจำพวกแกลลอนต่างๆก็มีเยอะมากมายเลยครับแต่ส่วนมากแกลลอนก็จะมีแต่พลาสติกครับมีตั้งแต่ห้าลิตรขึ้นไปถึงสองร้อยลิตรกันเลยทีเดียวผมจะพาเดินดูรอบๆเลยครับว่ามีถังชนิดแบบไหนได้ที่พี่น้องจะเอานำไปใช้ประโยชน์ได้ครับเผื่อพี่น้องจะนำไปทำที่ใส่อาหารให้สัตว์เลี้ยงใส่น้ำใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าพวกหญ้าหมักหรือน้ำหมักต่างๆครับหรือจะนำไปทำแพล่องกลางน้ำก็ดีเลยครับผมพวกไม้พาเลทก็มีพวกถังขนาด สิบลิตรยี่สิบลิตรก็เยอะมากครับในจุดนี้ผมจะพาทุกท่านเดินชมถังหนึ่งร้อยลิตรแบบฝาเปิดไม่ได้ครับจะเป็นถังเหล็กขนาดหนึ่งร้อยลิตรครับผม นี่แหละครับสวยๆงามๆเลยครับจะนำไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ทำที่นั่งก็เหมาะมากครับแต่ความคิดของผมก็คิดว่าจะซื้อมาทำเตาอบสักลูกอยู่ครับเอามาไว้อบหมูอบไก่อบปลาหรือว่านำมาตัดครึ่งทำเตาย่างก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ ในมุมนี้ก็จะเป็นถังประมาณหกสิบลิตรครับผมผมคิดว่าถ้าเอาไปทำเก้าอี้ก็คงจะคลาสสิกมากเลยครับหรือว่านำมาทำเตาปิ้งย่างก็ถือว่าสวยงามเลยครับรุ่นขนาดจิ๋วแบบนี้ประมาณหกสิบถึงแปดสิบลิตรครับเดี๋ยวผมจะเอามือไปเทียบให้พี่น้องดูครับผมท่านใดสนใจถังขนาดไหนก็ฝากไร่ดวงดาวสอบถามราคาให้ได้ครับผมไร่ดวงดาวไปที่ร้านขายถังทุกอาทิตย์ครับแล้วก็จะสอบถามราคามาให้พี่น้องนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจรุ่นไหนก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยครับ